สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC เบิร์ดสุหมองสุบอนครับผม มื้อแรกนี่ก็เวลาประมาณ6 โมงแลง ตะเว็นกำลังสิตกดิน สวยงามครับผมบรรยากาศ ลมก็ดีพี่น้องมื้อนี้ลมดีดี มื้อนี้ก็สิพา FC เก่ามาแล่นว่าวครับผม นี่ว่าวตัวเก่งของ FC เก่าแหละครับผม นี่ครับวงเดือนขนาดเมตร 60 ว่าวตัวนี้เก่งเป็นเก่งสุดยอดครับผม เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งความสุดยอดของว่าวดวงนี้ครับผม จากนั้นก็สิมาเบิ่ง ต่อด้วยนี่ครับผม ว่าวเครื่องบินตัวแรกของพ่อใหญ่ชายครับ มาเวอร์ชันใหม่บาดมาเวอร์ชันว่าวเครื่องบิน <laughs> นี่ครับผมมันก็ติดแล้ว ติดแล้วก็สิเอามาทำการ แล่นทดสอบ เดี๋ยวปล่อยเครื่องบินเอ้ยปล่อยวงเดือนของ FC เก่าขึ้นไปก่อน จังสิ ปล่อยเครื่องบินตัวนี้ลองเบิ่ง นะครับ มาพี่น้องพร้อมแล้วมาลุ้นกันเลยครับผมเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน ให้ FC เก่าไปแล่นแล่นบ่เก่าหรือโยนจวดขึ้นรถ เออเพราะว่าเสือกบ่ได้อันนี้ไปแล่นรถ ผ้าผูกไว้เด้อ คุณ FC เขากำลังไปแล่นครับผม มื้อนี้ก็ลมดีดีพี่น้องพุ่น <laughs> บ่เคยเฮ็ดว่าวเครื่องบินจักเทื่อเขาก็มาเฮ็ด ดวงแรก ก็สืบเนื่องมาจากกัน ว่าวเครื่องบินปีกสองชั้นล่ะครับผม มันก็ขึ้นไปอยู่ว่าวเครื่องบินปีกสองชั้นมื้อนั้นลมกระแทกจังได ลงมาทางตะแคงปีกหักสองปีก กลายเป็นเศษซากเครื่องบิน บาดนี้พ่อใหญ่ชายก็เลยถิ่มไว้หันหลายมื้ออยู่ มื้อนี้ก็เลยมาทำการอัปเกรดมันเบิ่ง อัปเกรดเป็นว่าวคืออันเครื่องว่าวเครื่องบิน ตามแบบของไอ้ด้าขึ้นทินที่เพิ่นบอกแหละครับผม นี่ก็เฮ็ดแบบเพิ่นแต่ว่าจักสิถือสูตรของเพิ่นบ่ถือก็บ่ฮู้มือใหม่เนาะครับก็สิเฮ็ดไปเพราะปานนี้ล่ะ <laughs> อันจังไดก็อย่าว่ากัน พ่อใหญ่ชายบ่เคยเฮ็ดว่าวเครื่องบินนี่ตัวแรกครับผม เอา เอาเอาสนุก ดีดเกาดีดดีดดีด ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับผม สนุกบ่ดังพี่น้อง เอาลงมาก่อนบ่พี่จังใด ดีดังบ่ คุณพี่น้อง ว่าวดวงนี้ลีลาสุดยอดสวยงามครับผม ดังแล้วครับผมบัน สนุกดังแล้วครับ พูดพี่น้องลีลาสุดยอดเด้อบ่าวดวงนี้ สู้ลมแฮงได้สบายครับผม ถือว่าเป็นสายแข็งอีกดวงหนึ่ง เอฟซีเขากำลังหย่อนเสือกใส่ โอ้ ขึ้นสั้นโพดเว้ย <laughs> ปวดเอ็นข้อแงน เอ้า สนูคือบอดไปอีกล่ะ เออ ดังแล้ว คุณครับผม สิปล่อยไว้เบิดคืนครับพี่น้อง ปล่อยไว้ฟังเสียงสนูจั่งซี้ละ อยู่เบิดคืน มื้อนั้นบ่าวดวงนี่ก็ ตั้งแต่มันขาดเสียไปก็เอามาปล่อยไฟหนึ่ง ก็ปล่อยไว้ก็อยู่ได้เบิดคืน นี่ไฟที่สองของมันครับผม ที่สิปล่อยความคืน ขึ้นดีคัก ไปซ้ายไปขวาได้ส่ำกันเบิด ขึ้นไปสูงแล้วครับผมมัน ครับผม บาดนี้ก็มาเบิ่งว่าวเครื่องบินครับผม บาดนี้มาลุ้นกับว่าวเครื่องบินตัวแรกของพ่อใหญ่ชายครับผม บาดนี้ <laughs> หลังจากเบิ่งว่าวเอฟซีเก่าแล้ว ว่าวดวงนี้บ่ต้องสงสัยมันดอก <laughs> สงสัยตั้งแต่ว่าวเครื่องบินพ่อใหญ่ชายนี่มันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น เดี๋ยวจะมาลุ้นกันพี่น้อง ถ้าเอฟซีเขาลงมาก่อน เดี๋ยวตั้งสนูใหม่ครับผม <laughs> บักฮุงบ่แพงปานนั้นครับพี่น้องผม บัดนี้เฮาก็มาลุ้นว่าวอันเครื่องบิน ว่าวเครื่องบินของพ่อใหญ่ชายดวงแรกดวงนี้เลยครับผม ดวงแรกของพ่อใหญ่ชายนี่ครับ ขึ้นบ่ขึ้นมาลุ้นกันพี่น้อง เดี๋ยวครับผม แป๊บเดียว แป๊บเดียว หาลุ้นกันครับพี่น้องผม เฮ้ย ไปแล้วพี่น้อง บาดนี้ไปแล้วครับผม โอ้นสนูลั่นเลยบาดนี้ สุดยอดเลยพี่น้องลีลามัน โอ้ ว่าวเครื่องบินตัวแรกของพ่อใหญ่ชายบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครับผม บ่เคยเฮ็ดตัวแรกนี่ เฮ็ดตามแบบฉบับของไอ้ด้าคืนถิ่นพุ่นสูงๆ นั่นก็เป็นว่าวของเอฟซีเก่าครับผม มื้อนี้สิประชันกัน ให้มันรู้ซะมั่งว่าไผเป็นไผ นี่ครับผม เอฟซีเก่ากำลังไล่เสือก กำลังย้อนเสือก นั่นครับผม กำลังไล่เสือกครับผม โอ้ มันสิแทงขี้ฟ้าซอดตัวนี้ มันสิไปซนเครื่องบินว่าซั่น ว่ามันหยังไปแทงขี้ฟ้าซอด ฝนเพิ่นสิไหลโจกลงมา <laughs> เขาห้ามแล่นว่าวบ่ ห้ามแล่นว่าว แต่ว่าบ่ห้ามบั้งไฟ ครับผม สุดยอดบ่พี่น้อง ขวนสนูลั่นเลย โอ้ย กล้องก็บ่โฟกัส ครับพี่น้องผม นั่นว่าววงเดือนของพ่อ เอ้ย ว่าวอันเครื่องบินของพ่อใหญ่ชายครับผม เป็นเครื่องบินตัวแรกของพ่อใหญ่ชายครับผม บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ นี่ล่ะเวอร์ชันใหม่ พ่อใหญ่ชายเวอร์ชันใหม่เฮ็ดเครื่องบินครับผม <laughs> เฮ็ดว่าวเครื่องบิน นี่ครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อว่ามันสิบ่ขึ้น บัดสุดท้ายที่ลี่คือเก่า โอ้ สมพอไอ้ด้าว่าเฮ็ดบ่ยากดอกว่าวแนวนี้ว่า มันก็บ่ยากคือเพิ่นว่า มันยากแต่ติด มันหลายจุด หลายจุด หลายตำแหน่งครับผม พุ้น ส่วนดวงนั้นก็เป็นวงเดือนของเอฟซีเก่า ดวงนั้นบ่ต้องไปถามถึงดอกครับผม ความสุดยอดระดับห้าดาวตัวนั้น บ่แม่นเว้าเอา สุดยอดอีหลี สู้ลมแฮงได้สบายครับผม ส่วนตัวนี้จักดาวแล้วนี่ เดี๋ยวมื้อแลงดาวขึ้นก็เห็นดอก มีจักดาว นับบ่ถ้วนครับ หลายดาวอยู่ <laughs> จังหวะถอยครับผม นิ่งเบา เอาคือไปแนวนั้นเหรอบัดนี้ เชือกขาดบ่บัดนี้ บอกว่าแม่นเชือกขาด ตกใจเบิด คุณตั้งขึ้นแล้วพี่น้อง สนูลั่นเลยบัดนี้ ครับผม แต่ว่ามันสัตว์ สุดยอดครับผม ขนาดเจอลมแฮงได้นี่ โครงปีกมันแข็ง แข็งดีอยู่ครับผม บ่แม่นโครงปีกอ่อน เป็นโครงปีกแบบแข็งดีอยู่ แต่ว่าอาศัยว่าเชือกจองมันครับผม มันเฮ็ดให้เกิดผงลมนำเชือกครับ บ่ได้เฮ็ดให้เกิดผงลมนำปีกไม้มันครับผม นั่นครับผม แข็งสู้ลมแฮงได้สบายครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหม่องสุบ่อนครับผม ที่เข้ามาติดตามพ่อใหญ่ชายแล่นว่าวกับเอฟซีเก่าครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พู้นของเอฟซีเก่า อยู่ใกล้ๆ กัน บ่ห่างกันพี่น้อง เดี๋ยวไปย้ายก่อนครับผม